สวัสดีค่ะทุกคนตามหัวข้อชื่อคลิปเลยนะคะ คลิปในวันนี้นั้นเหมาะอย่างมากเลยค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมหยักศกแล้วก็ดูชี้ฟูค่ะ ซึ่งปัญหาของคนที่มีผมหยักศกนะคะ เวลาเราทำการตัดผมในสไตล์แบบ layer cut นั้นจะยากมากในการดูแลค่ะ เพราะว่าจำเป็นจะต้องเซตทรงค่ะ หรือใครนะคะที่โชคดีหน่อยก็สามารถเซตทรงด้วยการใช้ไดร์เพียงอย่างเดียวได้ค่ะ แต่นอกนั้นนะคะจำเป็นจะต้องใช้ไอรอนในการเซตทรงค่ะ โดยเฉพาะกับตัวอย่างของทรงผมในวันนี้นะคะ เป็นการตัดแบบที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียดของเลเยอร์ค่อนข้างชัดค่ะ นั่นก็คือทรงสไตล์ wolf cut นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะมีวิธีไหนบ้างไหมนะคะ ที่ทำให้เราสามารถสนุกไปกับการเปลี่ยนทรงผมใหม่เป็นการตัดเลเยอร์ในสไตล์แบบต่างๆ แล้วก็สามารถดูแลจัดการเองได้ง่ายๆ วันนี้เราจะมาพูดกันในวิดีโอค่ะ เนื้อหาภายในวิดีโอของเราในวันนี้นะคะ นอกจากที่เราจะทำการสาธิตตัดปรับทรงในสไตล์ wolf cut แล้ว เราจะทำการแก้ปัญหาในกรณีเส้นผมหยักศกไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์จากการทำในวันนี้นะคะ จะช่วยให้คนที่มีปัญหาผมหยักศกและชี้ฟูนั้น มีเส้นผมที่ทิ้งตัวลงมากขึ้นค่ะ ลดอาการชี้ฟู แล้วก็สามารถทำให้ดูแลจัดการผมได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องจัดเซตทรงด้วยไอรอนค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เราขออธิบายก่อนค่ะว่าการทำในวันนี้นั้นแตกต่างจากการยืดผมถาวรนะคะ แต่ผลลัพธ์ออกมาใกล้เคียงกันมากๆค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นเมนูตามซาลอนของไทยเรานั้น เราจะเรียกเมนูนี้กันว่าการยืดแบบเคราตินค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากการยืดแบบถาวรนะคะ เนื่องจากว่าการยืดแบบถาวรนั้นเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างภายในเส้นผม แต่ว่าการใช้เคราตินนั้นเป็นการผลักโปรตีนเข้าสู่เส้นผมค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใดๆของเส้นผมค่ะ ซึ่งผลลัพธ์จากการทำเคราตินแล้วก็การยืดผมถาวรตามปกตินั้นนะคะ ผลลัพธ์ออกมาใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ แตกต่างกันเพียงนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนะคะ ให้ผลลัพธ์ของผมนั้นออกมาเรียบตรงสวยเหมือนกันค่ะ แต่ในกรณีของเคราตินนั้นนะคะ เราจะทำให้เส้นผมของเราค่ะ ไม่สูญเสียความเป็นทิศทางตามธรรมชาติค่ะ หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ นั่นก็คือในส่วนบริเวณปลายผมค่ะ การทำเคราตินนั้นบริเวณปลายผมจะทิ้งตัวลงมาค่ะ แต่ก็ยังมีความพลิ้วไหวอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเหมาะอย่างมากเลยนะคะ กับทรงผมที่มีการตัดปรับชั้นเลเยอร์ไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราทำการยืดผมถาวรตามปกตินั้น ผลลัพธ์ที่ออกมาดูตรงสวยก็จริงค่ะ แต่ว่าในส่วนบริเวณปลายนั้นจะตรงมากเกินไป ทำให้การตัดปรับชั้นเลเยอร์นั้นนะคะ ผลลัพธ์ออกมาดูเห็นไม่ชัด เนื่องจากว่าผมนั้นตรงเกินไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าในกรณีการเลือกใช้ตัวเคราตินนั้นก็มีเงื่อนไขนะคะ เนื่องจากว่าเคราตินในแต่ละยี่ห้อนั้นให้ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวเคราตินที่ทางร้านของเราเลือกใช้นั้นนะคะ ให้ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ดูตรงแข็งทื่อค่ะ ให้ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นยังคงดูมีความพลิ้วไหวแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเส้นผมอยู่ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือยังสามารถทำให้เส้นผมของเรานั้นค่ะ ดูสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นได้ อีกทั้งยังคงเก็บความเงางามตามธรรมชาติของเส้นผมได้อยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูผลลัพธ์ของการทำเคราตินกันค่ะ หลังจากที่เราสระผมและล้างผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการไดร์เป่าผมด้วยการใช้มือธรรมดาค่ะ ไม่มีการใช้แปรงช่วยใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าหากว่าลองสังเกตดูนะคะ ในส่วนบริเวณโคนผมที่เคยมีความหยักศกนั้นตอนนี้ทิ้งตัวลงสวยมากๆเลยค่ะ ผลลัพธ์นะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าในส่วนบริเวณปลายผมนั้นนะคะ จะยังคงมีทิศทางตามธรรมชาติของเส้นผมค่ะ ดูทิ้งตัวแต่ก็ยังดูพลิ้วไหวค่ะ ซึ่งแตกต่างจากการยืดถาวรค่ะ ซึ่งวิธีนี้นั้นนะคะ จะเหมาะอย่างมากเลยค่ะ กับคนที่ต้องการจะตัดผมที่เป็นสไตล์ layer cut ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางร้านค่ะ ได้รับรู้ปัญหาจากลูกค้ามาอย่างมากมายเลยค่ะ ในกรณีที่ผมทรง layer cut นั้นดูแลจัดการลำบากค่ะ ก่อนที่ทางช่างของเรานั้นจะได้ไปทำการค้นคว้านะคะ แล้วก็ค้นพบวิธี แล้วก็พบเจอตัวเคราตินที่เหมาะสมกับการทำ layer cut ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นยังคงเห็นชั้นของ layer cut สวยงามชัดเจนค่ะ และในส่วนบริเวณโคนผมนะคะ ที่ก่อนหน้านี้มีความหยักศกก็ทิ้งตัวลงสวยค่ะ และช่วยลดอาการชี้ฟูได้ด้วยค่ะ และในส่วนบริเวณปลายนะคะ ก็ยังคงมีทิศทางตามธรรมชาติค่ะ รับไปกับสรีระดูไม่ตรงทื่อค่ะ และก็สามารถดูแลเองได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ใช้ไดร์เป่าแห้งธรรมดาจะได้ผลลัพธ์ตามรูปเลยค่ะ ลองเปรียบเทียบภาพก่อนแล้วก็หลังทำนะคะ จะเห็นได้ถึงความแตกต่างเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถดูแลเองได้ง่ายๆในทุกวันแล้วนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะ เพื่อที่จะทำการถ่ายทำ เราจะทำการจัดเซตทรงให้ทรงวูฟคัทนั้นออกมาดูน่ารักขึ้นด้วยการใช้ไอรอนแกนม้วนค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราทำการม้วนเสร็จแล้ว เราก็จะทำการจัดเซตทรงให้อยู่ทรงนานขึ้นนะคะ ด้วยการใช้แว็กค่ะในวันนี้ แว็กวันนี้ที่ใช้นะคะ จะเป็นแว็ก shea butter จากธรรมชาติค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆแบ่งทีละชั้นค่ะ เพื่อจัดให้ผมนั้นเข้าทรงได้ดีที่สุดค่ะ และนี่ก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ ลุคทรงผมของเราในวันนี้หลังจากที่เราทำการตัดปรับทรง wolf cut พร้อมๆไปกับการทำเคราติน ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือจะทำให้เส้นผมนั้นลดการชี้ฟูและทิ้งตัวสวยมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นที่เราใช้ไอรอนก็เป็นการ support ให้ทรงนั้นดูน่ารักมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนี้นะคะ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องผมหยักศกชี้ฟู ก็สามารถตัดทรง layer cut ได้ แล้วก็สามารถดูแลเองได้ง่ายๆแบบไม่มีปัญหาแล้วค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ที่นำมาฝากกันก็จบครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่ะ เร็วๆนี้จะมีอะไรที่น่าติดตามมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ